สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณ KRUSOM อีกแล้วนะคะในวิชาภาษาอังกฤษ English with KRUSOM นะคะวันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะมาเรียนกันคือ What's this นะคะคือสิ่งนี้คืออะไรนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละค่ะ มาค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์เนาะที่อยู่ในห้องเรียนนะคะวันนี้นะคะเราจะมามาถามตอบเนาะเป็นภาษาอังกฤษว่า What's this นะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนลอง spell ตรงนี้พร้อมๆกันนะคะ อันนี้คือ W H A T what what แปลว่าอะไรนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวครูเขียนก่อน อะอะไรนะคะอันนี้เขาเรียกว่า apostrophe นะคะแล้วก็อันนี้อ่านว่า s เป็น apostrophe s นะคะ ย่อมาจาก is นั่นเอง <coughs> is ความหมายคือเป็นอยู่คือนะคะต่อมา T H I S this this นะคะคือแปลว่าสิ่งนี้นะคะสิ่งนี้นะอ่ะทีนี้เวลาเราแปลนะแปลจากข้างหลังไปหน้า แปลว่าสิ่งนี้คืออะไรนั่นเองนะคะอ้าวเดี๋ยวพูดตามครูอีกสองสามรอบนะคะ What's this? โอเค one two three What's this? อ่าโอเคนะคะแปลว่าสิ่งนี้คืออะไร เวลาที่เราจะตอบนะนักเรียน เขาถาม what this ใช่ไหมคะ เราจะต้องเอาข้างหลังเนี่ยขึ้นต้น แต่เราต้องเปลี่ยนเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วนะคะก็เป็น this is นะคะ อันนี้เราเขียนเป็นเต็มๆไปเนาะไม่ต้องไปย่อนะ อ่ะเป็น this is นะคะมัน this is แต่พอเวลาเราอ่านนะคะ เราจะมีการเชื่อมเสียงเข้าด้วยกันนะคะเพื่อให้เป็นความแบบดูดีขึ้นนิดนึงเนาะนะคะก็จะกลายเป็น this is นะคะ this is นะคะ this is a อะอะไรก็ตามรูปภาพนะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างสไลด์ต่อไปเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะนักเรียน อันนี้นะคะอ่ะตามเดิมนะคะคำถามของมันคือ What's this? โอเค พูดอีกรอบนึงค่ะ What this นะคะ แปลว่า สิ่งนี้คืออะไรนะคะพอเวลาตอบให้เราตอบ this is a อะอะไรนะ อันนี้อะไร รูปนี้ครั้งที่แล้วเราเรียนไป book หรือ notebook เออรูปนี้เป็น book นะคะ รูปนี้เป็น book เพราะฉะนั้นเวลาเราตอบเราจะต้องตอบว่า this is a book นะคะอ่ะลองดูซิถูกอ่าเห็นไหมคะ นี่นะคะนักเรียนตัว T เป็นตัวพิมพ์อะไรคะขึ้นต้น การเขียนขึ้นต้นประโยคนะคะ ทุกๆ ครั้งขึ้นต้นจะต้องใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์ใหญ่นะ นี่นะครูจะทำสัญลักษณ์ไว้ให้ว่าตรงนี้เป็นสีเหลืองก็เป็น this is นะคะ แล้วก็ a book a book นะคะอ่ะต่อมานะคะนักเรียนต่อมานะคะอ้าวเราถามเหมือนเดิมใช้วิธีการถามเหมือนเดิมครูบอกแล้วว่าถามยังไงนะ What's this นะคะอ่ะ again one two three What's this นะคะ นักเรียนคะแล้วอันนี้รูปอะไรเอ่ย รูปที่ครูเอามารูปนี้รูปอะไร รูปอะไร เมื่อกี้หนังสือแล้วอันนี้ก็ต้องเป็นสมุดนะคะ รูปสมุดจดนั่นเองนะอ่ะเวลาเขาถามเราจะบอกว่าสิ่งนี้คือสมุดเราตอบยังไงนะ this นะคะ this is a note อะไรนะเนี้ย notebook นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันว่าถูกหรือเปล่า one two three โอเค ถูกต้องนะคะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เห็นไหมคะ ขึ้นต้นอย่าลืมนะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะอ่ะ เราทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ What's this? This is a notebook. This is a notebook นะคะอ่ะ ต่อไปเลย เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปเลย โอเคค่ะ นักเรียนต่อมานะคะครูบอกแล้ววิธีการถามว่าสิ่งนี้คืออะไรถามว่าอย่างไรนะ one two three What's this นะคะอ่ะสิ่งนี้คืออะไร รูปนี้คืออะไรคะนักเรียน รูปนี้คืออะไร เออ รูปนี้คือดินสอนะคะ ดินสอ pen อะไรนะ pen อะไร pen pencil นะคะ P อะไรนะจำได้ปะ P E N C I L pencil นะคะ pencil อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าถาม what's this จะต้องตอบว่าอะไรนะ This is a pencil นะคะ This is a pencil มาดูกันว่าถูกหรือไม่ถูกหนึ่งสองสาม อ่า ถูกต้องนะคะ เป็น this is a pencil นะคะนะ ไม่ยากเลย แต่ว่าเรื่องนี้คือนักเรียนจะต้องรู้ศัพท์จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะนะ แล้วนี้มันจะถึงต่อกันนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมารูปนี้เป็นรูป pen นะคะ pen อ่ะ เวลาเราถามถามว่ายังไงนะ one two three What's this นะคะ เวลาตอบตอบว่า this อะไร this is a pen นะคะ this is a pen อันนี้นะคะ this is นะคะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ นักเรียนเห็นตัวแรกไหม เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้ a แล้วก็ pen นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูต่อเลย ถัดมาค่ะนักเรียนอันนี้เป็นรูปเก้าอี้ใช่ไหมคะอ่าเราถามพร้อมๆกันก่อนนะ one two three What's this? What's this นะคะอ้าวเก้าอี้ภาษาอังกฤษว่าไงอ่ะ C อะไรนะ C H A I R chair นะคะอ่ะทีนี้ครูถามว่า What's this ให้นักเรียนตอบว่าอะไรนะ this อะไร this is a chair อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยนะคะ one two three โอเคนะคะนะ เห็นนักเรียนเห็นตรงนี้ไหมคะว่าเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะ ว่า this is เป็นตัวพิมพ์อะไรคะขึ้นต้น เออ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เวลากะเวลาจะเขียนจะใช้อย่างเงี้ยนักเรียนต้องดูให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าบางที่ตรงเนี้ย ถ้าผิดแล้วคือเขาก็ไม่ให้นะ ถ้าเวลาเราไปสอบในวันที่เราโตขึ้นน่ะนะคะ มันจะโดนหักคะแนนได้นะอ่ะต่อมาค่ะนักเรียน อันนี้เป็นรูปไม้บรรทัด ไม้บรรทัดภาษาอังกฤษพูดว่า ruler นะคะ R R U L โทษทีนะคะแป๊บนึง R U L E R ruler นะคะอ่ะเดี๋ยวเราถามพร้อมๆกันนะคะ ถามประโยคนี้พร้อมๆกัน one two three What's this นะคะ สิ่งนี้คืออะไร ฉันจะกำลังจะบอกว่า สิ่งนี้คือไม้บรรทัดคือ this is a ruler นะคะ this is a ruler อ่ะ เราไปดูเฉลย เห็นไหมถูกต้องนะคะ this is เหมือนเดิมนะ โอเคไหมคะ นี่นะคะนักเรียนถามอะไรให้เอามาตอบนะคะ ถามอะไรให้เอามาตอบนะ โอเคไหมคะนะ อ่ะ ต่อมาค่ะ อันสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียน อันนี้เป็นรูปโต๊ะ โต๊ะภาษาอังกฤษ รอบที่แล้วครูบอกว่า desk นะคะ D E S K นะคะ ลายมือมันอาจจะแย่นิดนึงนะคะ เพราะว่าครูเขียนด้วยเมาส์เนาะ มันไม่สะดวก แต่พยายามจะเขียนให้สวยๆนะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาเราพูดคำถามพร้อมๆกันครูสอนไปแล้ว What's this? One two three. What's this? Again. What's this? นะคะ ทีนี้เราจะตอบว่ามันคือโต๊ะ This is a desk นะคะ This is a desk นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยก่อนถูกหรือเปล่า โอเค ถูกต้องนะคะ ตรงนี้ this is เหมือนเดิมนะคะ ตัว T ขึ้นต้นต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ โอเคค่ะ มาอันนี้เรามาทบทวนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนนะ ตั้งใจนะคะอ่ะเราจะพูดคำถามพร้อมๆกันก่อน สาม ครั้งนะคะ one two three. What's this? What this? What's this? นะคะ แปลว่าสิ่งนี้ ทวนนะ ทวน สิ่งนี้ คือ อะไรนะคะ คืออะไร เวลาเราตอบว่าสิ่งนี้คืออะไร เราก็จะต้องตอบว่า this เป็นตัวพิมพ์อะไรคะที่ครูเขียนพิมพ์ใหญ่นะ แล้วต่อไปก็เป็นตัวพิมพ์เล็ก this is a แล้วตามด้วยสิ่งของใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่ง ดูรูปที่หนึ่งนะ อ่ะ รูปนี้นะคะ รูปนี้เป็น book ใช่ไหม เป็น book อ่ะ เดี๋ยวเราถามพร้อมๆกัน และก็ตอบพร้อมๆกันด้วยนะคะ อ่ะ เราจะถามว่าสิ่งนี้คืออะไร ถามว่า What's this? นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าสิ่งนี้คือหนังสือให้ตอบว่า This is a book นะคะ This is a book นะคะอ่ะ ต่อไปเรามาดูต่อไปนะ ต่อไป notebook notebook นะคะ ให้เราถามเหมือนเดิมเลย อ่ะ ถามก่อนสิ่งนี้คืออะไร ถามว่า What's this? What's this? นะคะ เวลาบอกว่าสิ่งนี้คือสมุดจด เป็น This is a notebook. This is a notebook นะคะ ต่อไป ต่อไปอ้าวคำที่สามเป็น pencil pencil คือดิน ดินสอนะคะอ้าวถามพร้อมๆกัน one two three. What's this?
What's this นะคะ สิ่งนี้คืออะไรตอบว่า this is a pencil this is a pencil นะคะ สิ่งนี้คือดินสอไงล่ะ นะ ก็ประมาณนี้ต่อไปค่ะคำที่สี่ pen pen ครูบอกแล้วว่า pencil ตัด cil ออกกลายเป็น pen pen คือปากกา นะคะ ปากกาเราถามพร้อมๆกันว่า สิ่งนี้คืออะไร one two three What's this? What's this? นะคะ สิ่งนี้คืออะไรตอบว่า This is a pen. This is a pen นะคะ ต่อมาคำว่า chair นะคะคำว่า chair นักเรียนเห็นไหมเอ่ย chair คือเก้าอี้นะคะ เราถามคำถามพร้อมๆกันว่าสิ่งนี้คืออะไร one two three What's this? What's this? นะคะ เวลาเราจะตอบว่าสิ่งนี้คือเก้าอี้ให้ตอบว่า this is a chair. This is a chair นะคะ ไม่ยากเลยนะ ต่อมาค่ะคำต่อมาคำว่า ruler นะคะ แปลว่าไม้บรรทัดนะ ถ้าเราจะถามว่าสิ่งนี้คืออะไร ถามว่า What's this? What's this? นะคะอ้าวตอบพร้อมๆกัน this is a อะไรนะครูบอกแล้ว This is a ruler. This is a ruler นะคะ เป็นไม้บรรทัดนะ และคำสุดท้ายค่ะนักเรียนคำสุดท้ายของเราคือ desk desk นะคะ คือโต๊ะนะคะ เราถามพร้อมๆกันก่อนว่าสิ่งนี้คืออะไรเป็นภาษาอังกฤษ one two three What's this? What's this? นะคะอ้าวตอบพร้อมๆกันว่า this is a desk. This is a desk นะคะอ้าวไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า เออวิธีการการจำเนาะการจำดีกว่า ก็คือว่าเขาถามอะไรก็ให้เราตอบแบบนั้น ถาม is this ตอบ this is ถาม is this ตอบ this is นะคะ ไม่ยากนะ แล้วคำศัพท์ของเราเรามีแค่เจ็ดคำเองเนาะ นักเรียนพยายามจำฝึกท่องทบทวนนะคะ ครูเชื่อว่าไม่ยากเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวสิ่งเหล่านี้มันจะมีสอบปลายภาคด้วยนะคะอ่ะขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี แล้วก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน